นะครับ นะข่าวลุงพลเนี่ยมันกินเนื้อที่นะคนเดี๋ยวนี้ก็โอ้โห อะไรต่างๆเรื่องไอ้ไข่ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับคนก็ไปจุดประทัดกันในวัดในอะไรวัดมันสถานที่สงบดันไปจุดประทัดกันดู วัดสถานที่สงบจุดประทัด หลวงพ่อพยอมก็บอกอย่างงมงายกันเลยไอ้คงไอ้ไข่มันไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์หรอก แต่มันศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วนี่หลวงพ่อพยอมว่านะ เนี่ยดูคนไทยเนี่ยแสดงมันหมดที่พึ่งจริงๆนะ เน้นการพนันเน้นหวย เน้นไอ้ไข่กราบไหว้บวงสรวงหมอดู สินแสอะไรโอ้อาชีพพวกนี้รวยเลย อาชีพพวกอะไรเนี่ย ไสยศาสตร์ทรงเจ้า นะใบหวยทีวีทุกช่องครับวันๆก็พูดถึงไอ้ไข่จะออกเลขอะไรแต่อะไรมันกลายเป็นงมงายไร้สาระหมดอ่ะ ใครติดตามทีวีจะรู้เลยว่าแทบสาระแทบจะไม่มี รายการที่มีสาระก็เหลือแต่ทนายคลายทุกข์ทาง Facebook เนี่ยแหละครับกับ YouTube เนี่ย มันไม่มีที่พึ่งอ่ะนะไม่หวยใต้ดินก็หวยบนดิน เปิดทีวีช่องไหนก็ดูนี่ไอ้ไข่ไปไหว้ไอ้ไข่ เอาประทัดไปจุดในวัดโอ้โห นะครับ นะแล้วถูกหวยถูกอะไรมันหมดที่พึ่งกันหมดแล้ว แล้วก็เนี่ยกลายเป็นเรื่องลุงพลอะไรไปกันใหญ่แล้วไสยศาสตร์หมอดูร่างทรง นะสินแส โอ้คนไทยเนี่ยจิตใจมันเริ่มแบบอ่อนไหวลงไป นะครับจิตใจ มันเหมือนไม่มีที่พึ่งมัน ชีวิตมันเหมือนไร้อนา